สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอไอเดียการปูกระเบื้องนะคะ รูปแบบแรกก็จะเป็นการปูแบบแนวนอนค่ะ เป็นการปูที่ง่ายไม่ยุ่งยาก เรียงตามแนวนอนต่อกันไปเรื่อยๆ เป็นแพทเทิร์นที่เรียบง่ายแต่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ แบบที่สองจะเป็นการปูกระเบื้องตามแนวตั้ง มีความแปลกใหม่ ช่วยเพิ่มพื้นที่ให้ห้องนั้นดูสูงโปร่งโล่งสบายมากยิ่งขึ้น เหมาะเป็นอย่างมากสำหรับห้องสไตล์โมเดิร์นหรือว่าห้องที่มีขนาดเล็ก การปูแนวตั้งจะช่วยให้ห้องดูกว้างมีมิติมากยิ่งขึ้น รูปแบบที่สาม การปูแบบคลาสสิก ลักษณะคือปูเยื้องกันไปมา สามารถปูได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน จะได้รูปแบบที่สวยงามแปลกตา เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้น แบบที่สี่เป็นการปูหนึ่งส่วนสามของตัวกระเบื้อง ลักษณะการปูทั่วไปจะคล้ายกับการปูแบบคลาสสิก แต่แตกต่างกันที่ลวดลายทำให้ได้ความแปลกใหม่ทำให้ห้องน่าอยู่มากยิ่งขึ้น แบบที่ห้าจะเป็นการปูแบบก้างปลาค่ะ รูปแบบการปูคล้ายทรงตัววีซ้อนกันไปเรื่อยๆ ช่วยเพิ่มความโดดเด่นและสวยงามให้กับพื้นที่ อย่างไรก็ตามรูปแบบที่เรานำเสนอเป็นเพียงส่วนหนึ่งสามารถใช้ปูได้ทั้งพื้นและก็ผนังเลยนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอทไซน์ tile-it นะคะ